สวัสดีครับพวกเราจะมานำเสนอทำไมคนเราต้องอ่านหนังสือ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ 1. นางสาวปิยธิดาพลศรีเลขที่ 10 2. นางสาวมรุรินทร์ทรัพย์ประเสริฐเลขที่ 11 3. นายเฉลิมพงษ์บัวพรมเลขที่ 13 4. นางสาวกัญญรัตน์แหวนวงศ์เลขที่ 17 5. นางสาวภัทรศยาคิดสำราญเลขที่ 29 และกับผมนายวิศรุตเกษาเลขที่ 23 ครับ
การอ่านหนังสือทำให้เรามีพื้นที่ เวลา เข้าใจ มุมมองอันลึกซึ้งของความคิดและอารมณ์ ทำให้สมองถูกใช้งานมีการเติบโต
จากประเด็นคำถามที่ครูให้ตั้งคำถาม 15 ข้อ เลือกมาประเด็นที่สนใจมา 1 ข้อ ประเด็นที่น่าสนใจที่เราเลือกนั่นก็คือทำไมคนเราต้องอ่านหนังสือค่ะ
พวกเราได้ศึกษาค้นคว้าจาก 3 แหล่ง 1. ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต 2. ข้อมูลจากหนังสือ 3. ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญ ทำให้เราทราบถึงที่มาและความสำคัญ รวมทั้งประโยชน์ของการอ่านหนังสือ สมาชิกในกลุ่มจึงได้ยืนยันคำตอบของข้อมูล เราสามารถหาความรู้ได้จากหนังสือด้วยการทดสอบประสิทธิภาพของการอ่านหนังสือ เปรียบเทียบกับไม่ได้อ่านหนังสือ
โดยบทสรุปสังเกตได้จากการทดสอบนะคะ สามารถช่วยทำให้เราทำข้อสอบได้และอ่านหนังสือได้ดีค่ะ
การทดลองทำข้อสอบโดยแบ่งเพื่อนเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คืออ่านหนังสือและจดสรุป กลุ่มที่ 2 คืออ่านหนังสือแต่ไม่ต้องจดสรุป กลุ่มที่ 3 คือไม่ต้องอ่านและไม่ต้องจด และให้เพื่อนทั้ง 3 กลุ่มทำข้อสอบพร้อมกัน
อ่านและจด อ่านแบบไม่จด ไม่ต้องอ่านและไม่ต้องจด เราสามารถนำมาใช้หรือปฏิบัติได้จริง และเห็นผลได้ดี